สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะอ้อนมาอยู่ที่ A Moment of Love เขาค้อค่ะ ที่นี่นะคะจะเป็นที่พักที่วิวสวยติดอันดับเลยทุกคน จะบอกว่าวิวดีมาก เต็นท์ที่เราพักนะคะจะเป็นเต็นท์กระโจมแบบนี้เลยนะคะทุกคนแล้ววิวก็คือดีมากๆ ด้านหน้านะคะจะมีเปลไว้นั่งเล่นชิลๆด้วยทุกคน และด้านในนะคะก็จะมีเตียงนะคะสำหรับสองท่านนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำนะคะ มีมุมนั่งเล่นเป็นแบบบาร์เล็กๆ ในส่วนของห้องน้ำเนี่ยทุกคนเขาจะแยกเป็นโซนของอ่างล้างหน้านะคะ ที่อยู่ด้านนอกแบบนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็ด้านในอะค่ะจะเป็นโซนของสุขานะคะ ชักโครกแล้วก็โซนอาบน้ำที่เป็น shower นะคะ พร้อมกับเครื่องอาบน้ำอุ่นเลยทุกคน และจะบอกว่าวิวจากในห้องพักของเรานะคะ มองออกไปก็คือดีต่อใจมากทุกคน คืออ้อนแบบว่ามาถึงแล้วแบบกรี๊ดมาก คือมาถึงแล้วฝนตกหนักมากนะ นี่เราแบบว่ามานั่งรอฝนหยุดนะคะ แต่หลังจากฝนหยุดแล้วก็คือดีมากๆทุกคน ชอบที่นี่มาก ฝนหยุดแล้วค่ะ แล้วก็บรรยากาศแบบนี้จะไม่กินปิ้งย่างก็คงไม่ได้ใช่ปะ เออ เราก็เลยจัดเซตปิ้งย่างเลยทุกคน จะบอกว่าที่เนี่ย เออดีงามมากนะ เพราะว่าเขามีเซตปิ้งย่างแล้วก็มีมุมให้นั่งกินแบบนี้ด้วยเนาะ แต่จริงๆอ่ะ
ใช่
ใครที่แบบไม่ได้มาพักที่นี่ก็ยังสามารถมาได้เช่นกัน เพราะว่าเขาจะเป็นอารมณ์ feel คาเฟ่
ใช่
แล้วก็จะมีเป็น bar and grill อะไรอย่างเงี้ย เออ ดีงามทุกคน อ้อนแนะนำเลย เพราะว่าบรรยากาศดีแล้วก็วิวอ่ะดีมากๆ จะบอกว่าอันนี้วันธรรมดานะ ก็เลยไม่มีคน ไม่งั้นตรงนี้ก็คือเต็มเวอร์ๆทุกคน อันนี้คือแบบถือว่าเจ๋งมาก อันนี้เรามานั่งรอเฝ้าแบบว่าฝนหยุดเลยนะ พอฝนหยุดปุ๊บคือกางเตาปั๊บ ปะพร้อมแล้วเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่าทุกคน เพราะว่าหิวมาก หิวจริง ดูดิทุกคนบรรยากาศดีขนาดไหนสุดปัง
ใช่ นี่เวลาห้าโมงครึ่งแล้วเนี่ย
อืม
ดูดิหมอกเบิกเต็มเลย
อากาศดีเนาะแต่อันนี้คือหมอกเขายังไม่จัดเต็มนะทุกคนตอนเรามาคือแน่นกว่านี้มาก
ใช่
อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคนเช้านี้นะคะจะบอกว่า <laughs> แดดจ้ามากตื่นมาตั้งแต่เช้ามืดทุกคนแต่ว่าทะเลหมอกอ่ะอยู่ไกลๆเราอีกแล้วอ่ะคือน้องไม่มาหาเราแบบใกล้ๆเลยอ่ะทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปทานอาหารเช้าที่ห้องอาหารละกันเนอะทุกคนไปกันค่ะ ตอนนี้นะคะอ้อนกำลังจะเดินไปที่วัดผาซ่อนแก้วนะคะก็คือเดินไปจากที่พักเลยนะทุกคนคือไม่ไกลมากนะคะ อย่างที่เราอยู่ที่ที่พักนะคะ มองไปก็คือจะเห็นด้านหลังขององค์พระเลยนะทุกคนนายแล้วทำไมเขาถึงตั้งชื่อว่าวัดผาซ่อนแก้วอะ
ไม่รู้นะไปอ่านมาเขาบอกว่าครั้งหนึ่งมีชาวบ้านอ่ะเขาเห็นเหมือนเป็นลูกแก้วแสงแสงโผล่มาจากท้องฟ้าแล้วก็หายเข้าไปในหน้าผาที่อยู่ตรงเนี้ย
อื ม
เขาจึงตั้งว่า วัดผาซ่อนแก้วเขาคือเขาจ้องจะสื่อความหมายเหมือนกับว่าหน้าผาเนี้ยซ่อนลูกแก้วอันนั้นเอาไว้เพราะว่าเขาเชื่อว่า เอ่อลูกแก้วที่เขาเห็นกันเนี่ยเป็นพระบรมสารีริกธาตุ
อืมก็เลยเป็นชื่อว่าวัดผาซ่อนแก้วนั่นเองนะทุกคนก็จะสังเกตเห็นว่า ตามข้างวัดหรือว่ารั้ววัดนะคะก็จะมีเป็นแบบลูกแก้วประดับประดาอยู่ซึ่งแบบงดงามมากๆทุกคนอันนี้อ้อนมาครั้งแรกด้วยนะคะรู้สึกว่างดงามมากจริงๆไป เดี๋ยวเดินไปกันวันนี้คือจะบอกว่าแดดร้อนมากนะคะทุกคน ตอนนี้คือเริ่มหอบแล้วเหนื่อยมาก ไปกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราวาร์ปกันมาที่ Pino Latte ค่ะจะบอกว่าเป็นคาเฟ่มหาชนเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับใครที่มาเขาค้อก็คือต้องมาที่นี่เลยนะทุกคนเหมือนแบบว่าเป็นที่เช็คอินอุ๊ยได้พอดีอ่ะไหนฝากหน่อยวันนี้ไม่รู้เป็นอะไรคือแดดร้อนมากๆแล้วก็จะบอกว่า Pino Latte คือคนเยอะมากๆนะคะเราก็เลยเออจะมานั่งจิบกาแฟชิลๆแล้วก็มองวิวไปก่อนแล้วเดี๋ยว ค่อยไปถ่ายรูปหามุมถ่ายรูปกันเดี๋ยวไปดูนะคะว่าจะได้มุมประมาณไหนเนอะทุกคนสำหรับเขาค้อในวันที่ไม่มีหมอกแบบนี้เนอะมาแล้วเป็นสปาเกตตี้นะคะ วิวก็คือดีเลยนะทุกคนดูดิคือเขาจัดดอกไม้ดีมากวิวดีฟ้าสวยมีมุมให้นั่งอ่ะค่อนข้างเยอะนะคะ ทุกคนกินแอปเปิลโซดาอร่อยมากจะบอกว่าสดชื่นหอมมาก
รสชาติดี
อร่อยปะ
อร่อยอร่อย
และคลิปนี้นะคะก็ประมาณนี้เลยนะทุกคนชิลๆนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นคลิปที่แบบว่าเราพักแล้วก็เที่ยวอยู่บริเวณรอบๆของผาซ่อนแก้วเนอะ
ใช่
ใครอยากตามนี้เลยก็ได้นะคะ จะบอกว่าคาเฟ่ Pino Latte ก็คือโอเคอยู่นะ คือ
ใช่
อาหารก็โอเค แล้วก็เครื่องดื่มก็คือรสชาติดีนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะไปแคมปิ้งกันค่ะทุกคน ถ้าเกิดใครเป็นสายแคมป์เนี่ยติดตามคลิปต่อไปได้เลย คลิปนี้ไปก่อนละค่ะบ๊ายบา
บาย
ย